พอเวลาก็สิพอดีเนาะ เออ แล้วก็มื้ออื่นนี่แฟนมวยเฮาบอกต่อๆกันเนาะมาแต่เอาเวียนแดเนาะ เออก็มาลุ้นมาเชียร์กันเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่บรรดานักกีฬา เออก็ถือว่าช่วยกันมีส่วนร่วมประกอบส่วนนำกันเนาะ อ่าดังวันนี้อ่าทุกท่านเนาะที่ได้ซื้อบัตรซื้อปี้ อ่าทุกท่านเนาะมีส่วนร่วมประกอบส่วนในการสุกยูกีฬามวยก็ถือว่ามีส่วนร่วม อ่าในการสร้างสาพัฒนาเนาะวงการกีฬามวยลาว ก็คือการแข่งขันในค่ำคืนนี้เนาะ เอ่อมื้ออื่นนี่ก็โอ้เนาะแน่นหนากันอีกกว่าเก่า เอ่อหัวหน้าปกสเพิ่นว่าโอ้ยเสน่ห์ธรรมดาเสน่ห์มื้ออื่นนี่เต็มผาพุ่นแล้วพุ่นว่า ท่านผู้ชมนี่ เออ ถือว่ามื้อนี้ก็ทั้ง การนำเฮาเนาะ ก็คงจะมาเอ่อแต่ว่ามื้ออื่นก็ขอเชิญเชิญเด้อเนาะ อ่าทางการนำทุกภาคส่วนอ่าท่านในบ้านใหญ่เพิ่นเนาะหรือว่าท่านเลขาหน่วยพรรคบ้าน เอ่อท่านในบ้านเนาะพร้อมด้วยคณะ อ่าขอเชิญเชิญเนาะเพื่อมาเป็นกำลังใจให้แก่ลูกๆหลานๆบ้านเฮา เออสืบสานตำนานมวยลาวเฮาเนาะ เอ่อนักมวยเก่าก็เฒ่าไปแล้วต้องสร้างเอานักมวยรุ่นสืบทอดเนาะ เอ่อลูกๆหลานๆบ้านเฮาอนาคตในตอนหน้าว่าบ่แน่ เนาะอาจจะได้กลายเป็นนักกีฬาทีมชาติอนาคตในตอนหน้า เอ่อถือว่าบ้าน เฮาก็ได้เนาะ เอาละครั้งดัน เดินในเรื่องลงเนาะถือว่าเป็นยกสุดท้ายเอ่อของการแข่งขันมวยคู่ที่เจ็ด โอ้ยังยิ้มตลอดนะเพิ่นอารมณ์ดีเลยมุมสีฟ้านี่นะ เอาถือว่าเป็นต้นแบบเนาะ ตรงแนวนี้นักมวยเฮา อันนี้คือการแข่งขันอันนี้คือการต่อสู้เฮาอยู่อุ้ยเอาเต็มที่แล้วเนาะ โอ้อย่าไปยิ้ม นอกได้นอกไปแล้วเพิ่นว่า ยกที่สามแล้ว ไอ้นายจะตีท้องกันนี่โอ้ยตีท้องกูบอกมา บอกบอกว่าจะตีท้องมาตีท้องมาตีท้องบอกมา เอาแล้วเอาบอกว่าเอาพอโอ้ ลูกสอยดาวเกือบทำว่าเข้าไปครับนอนแล้วโอ้ยนี่โหดแท้พละ โอ้ บอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเพราะว่าปุ๊บตีฟ้าบอกว่า อย่ามาตีท้อง เอาแล้วดันไว้ โอ้ย โอ้ยโอ้กระแทกยังทนได้เนาะโอ้สุดยอดทนเนาะเอาแล้วไม่มีบังจะนอกด้วยกัน เดินมาแล้วมาแล้ว สวนด้วยกันโอ้โห เดินเข้ามาแล้ว ไฟเป็นไฟแล้วโอ้ย น้ำกระจายน้ำกระจายไปกันไฟน้ำไฟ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 น้ำไฟโอ้มันนี่ดีเนาะ มันดีมันดีบ่หัวไฟนอกไฟ โอ้อันตรายเนาะมวยคนนี้ เอาขวาไปขวาไปอีกนึงอีกนึงโอ้อีกนึงอีกนึงโอ้สวนกัน สวนไปสวนมา เอาแล้ว โอ้ เอาแล้วเอาแล้วทีมงานเพิ่นก็มีการไล่สดไว้ อ่า ถือว่าครั้งหนึ่งได้ขึ้นเป็นเวที อ่าถือว่าต้องเอาเต็มที่นอกได้นอกไปเลย โอ้ต่างฝ่ายต่างเมื่อยแล้วแต่กรรมการบอกว่าออกไปเลยยังอีกกึกหนึ่ง เอาอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งอุ้ยเข้าค่อยๆเออป่ายกมาแล้ว เปิดยกเนาะเอาขอเสียงตบมือให้นักมวยทั้งคู่นะเนาะ โอ้ก็ถือว่าสู้กันสมศักดิ์ศรีเนาะมวยคู่นี้ถึงมาฮู้จักฮักแพงกัน อยู่ตรงเวทีแต่ขึ้นถึงเวทีก็ใส่เต็มที่เนาะ อ่า ผมสีแดงเนาะเป็นฝ่ายชนะโอ้โห เอาโอ้เสียวชนะโอ้เต็มที่แล้วมื้อนี้ เอาโอ้ถือว่ามุมสีแดงมาดีกว่าน้อยหนึ่ง เอาถ่ายรูปน้ำกันได้นี่เป็นที่ระลึกไว้ เออตรงนี้เออเอาถ่ายรูปเออ ท่านผู้ชมกันหลายเนาะเป็นแบบอย่างนี่ เออนี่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 เอาครับเอามุมนะ <laughs> โอ้มือกล้องมันก็หยอกเนาะว่ะ แหงเมื่อยเลยเขียวท้ายแม่ว่ะ เออกำโอ้ยกรรมการไปแปลงส่งให้ส่งเท่าส่งสองสั้น <laughs> โอ้บ่เป็นหยังจานเพิ่นเป็นสไตล์เพิ่นใส่สองสั้นบ่นะ เออเอางามๆแด่เนาะนักมวยเฮา นี่ หายากเนาะ อันนี้คือนักกีฬาเนาะถ้าว่าถึงเวที โอ้จอมมวย โอ้เอาขอเสียงตบมือสดๆอีกบาทหนึ่งเนาะโอ้ เอา